กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ สมาคมนักเรียนทุน พสวท ภูมิใจเสนอ Sci-Fi ฉลาดคิด วิทย์มีคำตอบ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด ช่วยด้วยเฮ้ย โอ้โห ฝันไปเหรอเนี่ย ตายละ น่ากลัว
อุบอิบเป็นไรหน้าซีดเชียว
อาจารย์คะ
ทำอะไรมา
เมื่อกี้หนูฝันค่ะฝันว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดมันน่ากลัวมากเลยสงสัยว่าหนูเนี่ยจะต้องเตรียมตัวที่จะมาคุยกับอาจารย์มากเกินไปดูคลิปวิดีโอทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะอาจารย์
โอ้โห
เก็บมาฝันเลยอ่ะ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นเลยเอางี้ไหมอาจารย์ว่าเราไปหาที่นั่งแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าจริงๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นเลยนะ
ถ้าเกิดไม่ได้น่ากลัวจริงๆแล้วเนี่ยคงเป็นหน้าที่ของอาจารย์แล้วค่ะที่จะต้องมาคอยตอบทุกคำถามแล้วก็ข้อสงสัยให้กับอุ๊บอิบแล้วก็เพื่อนๆชาวไซไฟได้รู้กันเลยค่ะว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จริงๆแล้วเนี่ยไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
โอเคครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ อาจารย์หลอดคะหนูอยากรู้จังเลยค่ะว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันอันตรายไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยฟังดูชื่อเนี่ยมันอาจจะน่ากลัวเพราะมีคำว่านิวเคลียร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ปลอดภัยมากๆเลยนะครับ
บางคนอาจจะคิดไปเองเพราะว่าจำจากภาพยนตร์หรือว่าจากสถานการณ์อื่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่ ได้นำกิจการเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เข้ามามีการระเบิดหรือแม้กระทั่งต้อนที่สงครามโลก
โอ ใช
ซึ่งมีการนำอาวุธนิวเคลียร์นี้ไปใช้แล้วก็มีคนล้มตายเนี่ยมากมายทำให้หลายคนเนี่ย
่
ติดตาแล้วก็เข้าใจว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมันอันตรายมากๆเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยไม่ได้อันตรายอย่างนั้นเลย
อ๋อแล้วโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยแตกต่างจากโรงไฟฟ้าอื่นอย่างไรบ้างคะ
ครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยโดยหลักการแล้วไม่ได้แตกต่างจากโรงไฟฟ้าชนิดอื่นเลยนะหลักการง่ายๆของโรงไฟฟ้าก็คือเอาพลังงานเนี่ยมาต้มน้ำให้มันร้อนแล้วกลายเป็นไอแล้วไปหมุนกังหันเพื่อที่จะผลิตไฟฟ้าออกมาโครงสร้างส่วนใหญ่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กับโรงไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมีเตาปฏิกรณ์ซึ่งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ยมีการดูแลแล้วก็มีการออกแบบให้มีความปลอดภัยที่สูงมากๆเลย
ประเทศไทยของเราค่ะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไหมคะอาจารย์
ครับก่อนอื่นเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเราใช้พลังงานเนี่ยในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยแทบทั้งวันเลย
อื
นะครับเริ่มตั้งแต่ตอนเช้า
ม
จนถึงเข้านอนเลย โดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
เราได้พลังงานมาจากการใช้แก๊สธรรมชาติ
อื
ซึ่งมีสัดส่วนถึง
ม
70% นะครับ ซึ่งสูงมากๆเลยสำหรับแก๊สในอ่าวไทยเนี่ยเราสามารถที่จะใช้อยู่ได้อีกประมาณเพียงแค่ 10-20 ปีเท่านั้นเอง
โอ้โหถือว่าน้อยมากนะคะอาจารย์
นะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สำคัญไหมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สามารถที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของ การผลิตกระแสไฟฟ้าของบ้านเรา พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาดมากเลยนะครับ ไม่มีการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศ เพราะฉะนั้นก็สามารถลดปัญหาโลกร้อนที่เรากำลังเจออยู่ได้ด้วย
อาจารย์ดอดคะและถ้าเกิดประเทศไทยของเรามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกับโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะไหมคะ
โอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากเลยครับ มันมีเหตุผลอยู่
อืม
2-3 ประการนะครับ
ค่ะ
ประการแรกคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเนี่ยสร้างโดยอาศัยเทคโนโลยีเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ตอนนี้เราอาศัยเทคโนโลยีใหม่
ค่ะ
ซึ่งมันมีความปลอดภัยสูงมาก ประการที่2นะครับ อุบัติเหตุที่ฟุกุชิมะเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย
อืม
เมื่อมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ยก็ได้เกิดคลื่นสึนามิตามมา ซึ่งทำให้ระบบไฟฟ้าและระบบควบคุมในอาคารทั้งหมดเนี่ยถูกทำลายเนื่องจากน้ำได้เข้าสู่ตัวอาคารนะครับ แต่ในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยได้มีการ วางระบบป้องกัน เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้เนี่ยในการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเราสามารถเลือกสถานที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพวกนี้ได้น้อยมากๆได้
อื
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นวิธีการป้องกันได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง
ม และปัจจุบันค่ะระบบรักษาความปลอดภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากแค่ไหนคะอาจารย์
ในปัจจุบันนะครับก็ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ แล้วก็มีการเอาข้อผิดพลาดในอดีตเนี่ยมาเพื่อที่จะแก้ไขยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีการนำเทคโนโลยีอย่างเช่นการสร้างอาคารคลุมปฏิกรณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการฟุ้งกระจายของกากกัมมันตรังสี ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ย
อืม
เป็นการเรียนรู้จากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียที่เชอร์โนบิล นอกจากนี้นี่เรื่องความปลอดภัยเนี่ยยังมีหน่วยงานต่างๆในระดับนานาชาติเนี่ยเข้ามาดูแลเพื่อเพิ่มความปลอดภัยด้วยยกตัวอย่างเช่นทบวงการปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ยหรือ IAEA เนี่ย
ค่ะ อื ม
เขาจะคอยมาดูว่าเทคโนโลยีเนี่ยอะไรที่มีความเหมาะสมระบบความปลอดภัยที่ควรจะนำมาใช้เนี่ยเพื่อให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แต่ละโรงเนี่ยมีความปลอดภัยในระดับสูงสุด
อาจารย์ดอทคะและอีกหนึ่งอย่างค่ะที่อยากรู้มากๆเลยค่ะก็คือเชื้อเพลิงเนี่ยพอใช้นานๆมันก็จะกลายเป็นกากกัมมันตรังสีและทีนี้ค่ะเราจะมีวิธีการจัดเก็บอย่างไรคะกับสิ่งเหล่านี้
คือเริ่มต้นเมื่อเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเก็บไว้ในตัวอาคารก่อน มันจะมีสถานที่เก็บซึ่งเราออกแบบไว้โดยเฉพาะแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีหลายวิธีที่เราจะจัดการกับมัน ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศว่าจะมีนโยบายยังไง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราสามารถที่จะเอาเชื้อเพลิงกากกัมมันตรังสีเนี่ยเอาไปเก็บในสถานที่ที่เราออกแบบเฉพาะ
อ่า
อย่างเช่นใต้ภูเขาซึ่งมีความแข็งแรง เราจะมีการขุดเจาะเข้าไป
ขุดเข้าไปเลยโอ้โห
ใช่ครับ อยู่ในใต้ดินลึกๆ แล้วก็เอาไปเก็บ เอาไว้นะครับแล้วก็จะไม่ให้สิ่งมีชีวิตหรือบุคคลเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้ได้
ได้ความรู้เต็มอิ่มเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดอทมากๆเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้อุบอิบแล้วก็เพื่อนๆชาวไซไฟค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับและคืนนี้อย่าลืมอย่ากลับไปนอนฝันถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกล่ะ
ไม่ฝันแล้วค่ะ แต่อิฟคิดว่าคืนนี้ค่ะยังไงก็ต้องเจอเนื้อคู่แน่ๆเลยเพราะว่าจะฝันเห็นงูค่ะอาจารย์
อ๋อโอเคครับ
โสดมานานค่ะ